สวัสดีครับผมนะครับ ก็กลับมาพบกับช่างเสืออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับช่างเสือนะครับจะมาแนะนำในส่วนของสีรองพื้นกันสนิมนะครับ ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ พอดีมีเพื่อนๆนะครับในเพจนะครับ หรือใน YouTube นะครับ ก็ถามช่างเสือเข้ามานะครับ พอดีเขาอะครับไปจ้างช่างนะครับ ต่อเติมหลังบ้านนะครับ ซึ่งเขาก็เห็นว่าเฮ้ย ทางผู้รับเหมาเนี่ยก็คือขึ้นโครงเหล็กแล้วนะครับ แล้วก็เอาสีที่เป็นสีดำๆเนี่ยมาทาทับ นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้สีดำๆเนี่ยมันคือสีจริงนะครับ หรือมันคือสีกันสนิมนะครับ นี่เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเฮ้ยช่างเสือไม่ได้แล้ว ควรที่จะเอาเรื่องนี้มาแชร์กันว้า นะครับสำหรับสีรองพื้นกันสนิมนะครับ ถ้าที่เราเห็นกันทั่วไปในตามท้องตลาดเลยนะครับ จะมีที่มีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะครับ ถ้าแบบทั่วไปทั่วไปเลยนะเอาแบบเกรดธรรมดาที่เราเห็นเลยที่เราเห็นกันใช้งานเลยอะนะครับจะมีสองสีนะครับ สีแรกเลยเราจะเห็นมากที่สุดเลยนะครับ จะเป็นสีออกเลือดหมูหน่อยนะครับ ถ้าเราเห็นพวกตามไซต์งานก่อสร้างนะครับ หรือเหล็กโครงสร้างที่เขากำลังต่อเติมนะครับ ที่เขาขึ้นเป็นรูปแล้วเนี่ยเขาจะทาสีกันสนิมที่เป็นสีแดงๆอ่ะทาทิ้งไว้นะครับ นี่คือสีรองพื้นกันสนิมเนาะสีแดงอันนี้เห็นบ่อยมากนะครับ ส่วนอีกสีหนึ่งนะครับ ก็คือสีเทานะครับ สีเทาเนี่ยที่เขาเรียกว่า grey primer นะครับ ซึ่งนะครับก็ทาไปแล้วก็จะเป็นสีเทา ถ้าถามว่าสีระหว่างสีแดงเลือดหมูกับสีเทาเนี่ย มันแตกต่างกันไหมในส่วนของคุณภาพนะครับ ก็ ไม่แตกต่างนะครับ ก็คือใช้ได้เหมือนกัน แล้วถามว่ามันต่างกันตรงไหนอ่ะ มันต่างกันตรงที่สีนี่นะครับ ก็คือสีรองพื้นเนี่ยอันแรกเนี่ยเป็นสีเลือดหมู อันที่สองเนี่ยเป็นสีเทานะครับ ก็คือมันอยู่ที่ว่าเราอะเลือกสีทับหน้าเนี่ยเป็นเฉดประมาณไหนนะครับ ถ้าเป็นเฉดออกเทาๆนะดำๆน้ำเงินเข้มๆหรืออะไรพวกเนี้ยที่ออกเข้มๆเนี่ยแล้วก็ทาสีพื้นกันสนิมสีเทาไปนะครับ หรือถ้าแบบ สีทับหน้าเป็นแบบมีสีๆหน่อยอ่ะสีอ่าเหลืองไหมส้มไหมแดงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ออกทางทางแดงๆเนี่ยนะครับเขาก็ทาสีพื้นกันสนิมที่เป็นสีแดงกัน นะครับกันเนี่ยก็คือหลักๆก็จะมีมีทั้งหมดด้วยกันสองสีนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ สีรองพื้นกันสนิมอะนะครับ นอกจากเกรดที่เราเห็นกันทั่วไปตามร้านค้าขายกันทั่วไปเนี่ยนะครับ มันยังมีอีกหลายเกรดเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ ถ้าเป็น บางแบรนด์นะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัว Rust Preventive นะครับ จะเป็นสีรองพื้นกันสนิมเกรดที่สูงกว่า เกรดทั่วไปธรรมดานะครับ ซึ่งสีกันสนิมรุ่นนี้นะครับ จะผสมสารซิงค์ฟอสเฟตเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อช่วยในการป้องกันกันสนิม นะครับเนาะ ถ้ามี top มันมากไปกว่านั้นอีกนะครับ เป็นพวกอีพ็อกซี่นะครับอีพ็อกซี่พวกนี้นะครับ ก็เป็นแบบอาจจะเป็นสีเทานะครับ ส่วนใหญ่ที่ช่างเสือเห็นก็จะเป็นสีเทาหลักๆเลยนะครับ ฟิล์มสีพวกนี้มันจะแข็ง นะครับเวลามือไปกรีดกรีดกรีดเนี่ยมันจะกรีดไม่ค่อยออกเลยเพราะมันแข็งมากแต่ถ้าเป็นสีรองพื้นทั่วไปนะครับที่เราเห็นในพวก red oxide ทั่วไป grey primer พวกทั่วไปเนี่ยนะครับแค่มือไปกรีดเนี่ยก็อาจจะอาจจะมีรอยเป็นรอยเล็บรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับนี่คือสีรองพื้นกันสนิมทั่วไปนะครับถามว่าการทาสีรองพื้นกันสนิมมาเพิ่มเลยแล้วกันทาการทาสีกันสนิมเนี่ยต้องทากี่รอบนะครับก็คือทาแค่รอบเดียวก็น่าจะพอนะครับแต่ว่าคือขอให้ได้ความหนานะครับตามสเปคหน่อยสเปคของเขาก็ถ้าเป็นทั่วไปคือประมาณสักสามสิบห้าไมครอนสี่สิบไมครอน นะครับเนาะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรัสอ่าเป็นแบบอีพ็อกซี่นะครับก็ เยอะหน่อยนะครับเป็นร้อยร้อยไมครอนเลยนะครับพวกเกรดอุตสาหกรรมนะครับใช้พวกงานอุตสาหกรรมติดทะเลก็จะเป็นเกรดพวกนี้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวช่างเสือขอสรุปนะสีรองพื้นกันสนิมทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยมีสองสีนะครับสี อ่า แดงนะครับเลือดหมูนะครับแล้วก็สีเทาที่เห็นกันทั่วไปเลยนะครับก็คือว่าเพื่อนๆจะเลือกสีทับหน้าเป็นเฉดประมาณไหนถ้าเป็นเฉดเข้มๆก็เป็นสีเทาไปถ้าเป็นเฉดแบบ ออกทางสดๆหน่อยแดงๆหน่อยก็ใช้เป็นสีรองพื้นกันสนิมสีแดงนะครับเนาะก็ไม่ยากเลยคุณภาพเท่ากันนะครับเนาะโอเคใครมีคำถามตรงไหนนะครับในส่วนของการทาสีนะครับก็สอบถามช่างเสือเข้ามาได้เลยช่างเสือตอบเองทุกคอมเมนต์นะครับโอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่างเสือด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ